สบายดีพี่น้อง มาเฮือนนางจ้อยอีกเด้อพี่น้องเด้อเฮือนแม่แอ
ตายนะมันนอนอยู่นะแม่
มาเบิ่งกัน เขาเบิ้น ก่อห้องน้ำ
ปุ๊กบติ้งเลย
สบายดี
เชื่อสบายดี
<laughs> แดดแดดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตะเบิ้นก่อห้องน้ำให้แม่แอ ใกล้สิแล้วแล้ว
กำลังใส่ก้อนเดียวพอ นี่กันในห้องตัวนี้ก็ได้
เออ
ตีไม้ตัวนี้เลย
เออ
มันบล็อกมันบ่พอ
ฮะ
ยันบล็อกมันบ่พอ แต่พอดีเลยนะใส่ไม้
ก็ขึ้นเบิ้งบ่พอสำได มันสิยังประมาณหลายสำได บ่พอก็ต้องให้พอแหละ หาซื้ออันบล็อกที่กระเจ้าเรือบนเขาก่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง มาเพิ่ม
โอ้นี่ก็พอดีเลยนะ
มันมี
นี่แค่เดียวนี่ไปห้องนี่คือห้องตัวนี้นี่กับ นี่ฮะ
ยังอีกแถวหนึ่งเนาะ
ห้องตัวนั้นเนี่ยพ่อนี่ก็มือโกไป
เออ
มันเป็นปล่องลมเลย
เออส่องลมทางนะให้เป็นส่องลมออกเพราะว่าเขาเห็ดกระเถิบลงเลยให้มันบ่น้ำไหลเห็นเลย เพราะว่าเขาเห็ดสั้นทางนั้นเขาเห็ดต่ำสูงทางนี้ แม่นแล้ว ยังอีกแถวเดียวบ่ทางหลังค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ไม้เลย
เออ พอแถวเดียวมันแห้งให้มันแห้งมันแข็งแล้วจังใส่ จังตอก ตอกใหม่ได้ ปูนแข็ง จังตอก เห็นไหมพี่น้อง
จะไปใส่
ใกล้สิแล้วแล้ว
แง่กะ แง่กะจะไปใส่
แม่แอก็บ่เห็นจักไปใส่ แต่เศร้าเพิ่นบ่บ่เห็น
เศร้าเห็นอยู่
จักเพิ่นไปทางใดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย กรรมกรเองก่อเองบ่มีกรรมกรมื้อนี้ อืม ลูกสาวก็นอนอยู่เด้อพี่น้อง
กรรมกรบ่เห็นกรรมกรกัน
อืม
จะไปยังไงเลยกรรมกรกันเลยว่า
กรรมกรก็จักไปไสบ่บอกแม่มอนก็บ่ฮู้ เลยกรรมกรตัวเองมื้อนี้ทั้งกวนปูนทั้งหิวปูนเฮ็ดเองเลยมื้อนี้
นี่นะ อย่า
นางแอแม่แอเพิ่นบ่อยู่
เป็นคนน้อยนี่แหละเอง
อืมคอยเฮ็ดไปเดี๋ยวก็แล้วดอก แล้วแล้วก็แล้ว
แล้วแล้ว
อืม ใกล้สิแล้วเลย นี่ทางหลังก็ได้ อัดฝาปิดเรียบร้อยจอดเรียบร้อย นางจ้อยก็ คือสินอนแหละพี่น้องเอ้ยไม่ได้ตื่นดอก <laughs>
จะนอนเนอะจะปตี
อ้ายปลุกก็บ่ลุก อ้ายปลุกก็นอนเสยอยู่พี่น้องเลย
เปิดพัดลมตัวเมื่อคืนบอก
บ่ได้คิดได้ว่าอัน
ปิดไฟซะ
เฮ็ดเวียกให้เพิ่น
เห็นลูกมาไขประตูบอก เป็นฮ้อนเด้
<laughs> พอดีกันติ
เป็นฮ้อน โย้ยบลุกเนาะ
<laughs> พอดีกันพี่น้อง
เป็นไร
อ้ายไปถอดถอด
คือว่าหมักเย็นแท้
ถอดปลั๊กไฟ
อืม
<laughs> คนขี้คร้าน
ถอดปลั๊กไฟซะ ยาก
คนขี้คร้านต้องเฮ็ด
แรงมันจะเสียบใหม่
เฮ็ดแนวนั้นแหละ ถ้าเปิดเอายามกลางคืนเอา กลางเว้นในสนุกโพด มีหยังก็บ่อยากเฮ็ด ได้แต่ลิ้นโทรศัพท์เปิดมือมืดเว้นลิ้น เปิดพัดลมจ่อยจ่อยเป็นสนุก ผู้ตากแดดตากแดดอยู่
แม่ไปหากินนะแม่
เออคือจะไปหากินคือจะไปหาขุดเขียดขุดหยังแหละแม่นะ
จากบ้านแล้วไปเลยไปหาน้ำปูนี่เลยนะ
หาขุดเขียดขุดกระปูแหละแม่นะ เบิ่งเด้อขน่อยแม่มอนสิไปส่องมึงในห้องเด้อพี่น้องเด้อ นางจอยนอนอยู่ในห้อง ให้พี่น้องเบิ่งจนว่าแม่มอนเว้าเอา ให้เห็นนำกัน
สบายดีพี่น้องเนี่ยมาสิ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
สบายดีพี่น้องเนี่ย
นอนคักแท้เนาะนางจอยนี่เนาะ
สบายดีพี่น้องเนี่ย
<laughs> ลุกมาสบายดีพี่น้องแน่ <laughs> ว้ายพี่น้องเอ้ย
ไม่ยอมอยู่
อันนี้แหละ อย่าว่าแม่มอนเราอ้าวลูกหลานนะ
มันเป็นนั่นนี่มาแต่ไรบ่
เมื่อยแต่บอกเมื่อยแต่สอนบอกล้างไม้แม่มอนก็บอกพี่น้องเลย
มันเป็นมาแต่ไรมา
เออ บอกล้างไม้แม่มอนก็เมื่อยบอก
มันเป็นมันเป็นคนที่อยู่แล้ว
เออเอามาให้อัน เห็นบ่แม่มอนออกมาสอนตอน ลูกนุชมาหาแม่มอนนะเพิ่นก็สัญญาต่อ เอฟ ซี ได้ พยายามสิเปลี่ยน พยายามสิถอยออก จังซี่แหละกลางคืนมาหลินเกมหลินโทรศัพท์นอนดึก หิวนอนแล้วก็นอนกลางเว้นน่ะ อันนี้ละคันแม่มอนบอกแม่มอนบอกเอา หักลูกหักหลานจังบอกพี่น้องเอ้ยคันบ่หักสิบอกสิสอนเนาะ อืม
เพิ่นบ่มักเพิ่นสิบอกเนาะ
อืม
แพงแล้วจึงบอก
อืมแพงแล้วจังบอก หักแล้วจังบอกจังสอนอยากให้เป็นคนดี อืม อันแม่นะว่าอีต้นแต่แม่นั่นแหละอีต้นแต่แม่แอนั่นแหละแม่มอนนะ เฒ่าแล้วขึ้นสี่แหละคือสิแม่นไปหากินออกทุ่งไปจักละ ไปแต่เช้า ขุดกระปูหาเขียดได้แล้วก็ได้ หากินหาอยาก อืม
หากินเลยลูกมาลูกไก่
เออมาสู่อันลูกเทวดา
ลูกตื่น ลูกตื่นขึ้นมามันจะกินอยู่เฮือน ยันว่าวเรื่องสาระ
อืม อืม
แต่ใช้เป็นแม่ใครแน่
ลูกตื่นมาผมมีเนื้อกินลูกให้เนาะ หาให้ลูกกินแพงจะสิได้ได้ลูกผู้เดียวเท่านี้มาหัวใจ <laughs> คือบุติแล้วได้
บ่เคยได้ลูกเลย
เออก็บ่มีลูก ก็มีลูกสาวเดียวเท่านี้ ก็เลยแพงเอาใจเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยลูกแนใดก็ลูกสวัสดีก็ลูกเฮ็ดได้ ดีก็ลูกเพิ่นชั่วก็ลูกโตก็บ่ติดอก <laughs> ถือไผจังฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อของแนวนี้นะ ไผบ่ถือแหละบ่ฮู้ ไผบ่ถือนะเว้าได้ผู้ถือแหละเว้าบ่ได้ น้ำท่วมปาก บ่แพ้เขาเขาใหญ่ห้อยโถกันแหละ ห้อยถึงกันแหละ เว้าบ่ได้ เว้ากับเพิ่นหาย เฮ็ดนำกันคือจังซี่แหละจังได๋โอ้แม่มอนหาเรื่องใส่ค่ะ ใส่หายป้ายสีบ่แม่นแม่มอนบ่เป็นคนแบบนั้นเด้อ <laughs> แม่มอนเว้าความจริง บ่แม่นสิเรื่องบ่มีสิไปหาใส่ลูกใส่หลานบ่แม่น บอกตามจริงว่าลูกหลานตัวเองก็เป็นแบบนี้อีหลีเนาะ
มักหาเรื่องใส่ก็เนาะ
เออ ให้เข้าใจ
มันเรื่องจริงที่สิเว้า
เบิ่งไปนำกันนี่แหละ
ถ้าบ่ถามก็บ่เว้าบ่เรื่องจริง
อืม เออ คันแม่มอนตอบคอมเมนต์เพราะว่าหาหาเรื่องใส่ลูกใส่หลานเพราะว่าเออ หาเรื่องใส่เขาเพราะบ่แม่นคือสิละถ่ายเห็นแล้วเด้อหันตัวจริงเด้อเด้อบาดนี้
ถามมาก็ตอบให้เนาะ
เออเออถามมาก็ตอบให้
ถ้าบ่ถามแค่นี้
เออคันบ่ถามแม่มอนก็บ่ตอบ
บ่เว้า
เด็ดได้ซะ ให้เห็นตัวจริงไปนำกันคือจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม นี่แหละผู้ใหญ่เพิ่นใจดีจะได้ความอีตนสงสารเนาะ หักแพงลูกหลานบ่มี
ใช่สงสารแม่แน่แหละ
เฮ็ดให้ เออสงสารแม่แอได้เราก็ได้ อืม ด้วยสัมเพาะนางจอยเราก็บ่ห่วงดอก
เออยังเด็กมึงน้อยเนาะ
อืม ยังหนุ่มยังน้อย เพิ่นก็ห่วง แม่แอนั่นแหละคือแม่มอนนี่แหละก็ห่วงแม่แอนั่นแหละ ก็ด้วยนางจ้อยแม่กับแม่มอนก็บ่ได้สนดอก ซาวไปปีแล้วอายุเศร้าหาเศร้าหกปีแล้วพี่น้องบ่ได้น้อยได้นางจ้อยนะ เฮ็ดใส่ตัวเอง ไม่ได้ซะ บ่จักแม่สิเว้าเนาะจักพิจารณาจังซี่แหละ เว้าร้ายเขาก็สร้างซ้ำ บ่เว้าซะดีกว่า เบิ่งแต่หูดูแต่ตา ยามใดเพิ่นจังเมื่อกินข้าวนำเพิ่นก็เมื่อยามใดเพิ่นบ่เมื่อก็บ่เมื่อ
สังกะสีจัก จักว่าสิแทกพออยู่พอดีหรือบ่หรือบ่งบต้องบ่แทก
ฮะ กระแทกเบิ่งเอาสังกะสีแทกเบิ่งด้วย แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแท้แดดว่าว่าฝนสิตกก็เลยบ่ตก ฮ้อนอันนี้ได้นี่ หมวกก็บ่ใส่ถ้าเบิ่นก็ได้
หมวงก็จักไปเนี่ย
เด้หมวกมีอยู่ในตู้มันหมวกใบใหญ่หั่นเด้ ใส่มันแดดลูก
หมวงมากแล้วปัญญาหมวงเขาก็ได้เลือก
ฮ้อนแดด แดดแท้แดดว่า ก็ในเพียงกันแล้วก็โจะซะก่อนให้มันแห้ง จากเอาไม้มาตอกใส่ อันนี้แหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังซี่เลยอ้ายก็บอกซ้อนก็ย้อนแพงจังสิเฮ็ดได้ใด อืม ปลุกลุกมามันก็นอนเซ้ยเพิ่นก็เฮ็ดคือหูบ่ได้ยินนี่ได้อ้ายปลุกก็ได้ เฮ็ดคือหูบ่ได้ยินนอนเซ้ยผู้อ้ายไปใจหายไปถอดปลั๊กปิดพัดลมเพิ่น
อยู่ไปประตู
<laughs>
อยู่ไปขายประตูต่อเลยไปนอน
เพิ่นนอนมันใกล้ประตูที่บัดนี้
ไปขายประตูขายประตูงานแล้ว
ใกล้ประตูออก <laughs> มื้อแลงจะเปิดไพ่ให้เย็ดแม่เพิ่นเอาเบิ่งด้วย อืม เล่นโทรศัพท์เบิดคืนพี่น้องเลยสิได้ได้ซะ
ช่วย
<laughs> จังซี่แหละลูกหลาน อืมแม่บ่ดีนี่แม่มอนเว้าเลยได้ บ่ได้พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิเข้าข้างคนผิดได้ อืม คนบ่ดีเว้าให้พี่น้องเบิ่งเห็นนำกันคือจังซี่แหละ อืมจังฮู้จักว่าความจริงมันแบบใด เห็นบ่นอนละง้องอยู่ <laughs>
มือตาจะเป็นแม่
บ่รับเสย <laughs> ได้ยินก็สิได้ยินอยู่ดอกเว้าฮะ
อ่ะกูมือได้มือได้มือ อย่างนี้
โอ้ยบดนี่ฮ้อนหลาย แดดแดดแดด
พอดีพ่อนะปูน
ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยปูนพอดีพอวะปูน
อ๋อ
เออ
ปูนอยู่ไหน
เออ ยังสอบหนึ่ง พอยังปูนสอบหนึ่งอยู่เฮือนอีกก็ครึ่งสอบ
ก็อ้างก็พี่จะได้อยู่
เออ
ได้ก็อ้างไปก็เมียน บ่เข้าบวกก็ไว้ได้
คันว่าเขามาส่งอีกร้อยหนึ่งก็ จะสั่งมึงร้อยหนึ่งเขาจะมาส่ง
มันก็เลือที่แหละ
เหลือละร้อยเนาะ
โอ้ยเนื้อมันพอแพงละอ่างเลย
ฮะ ไปะพ่อบ่
พอแล้ว
เออ
อ่างก็พอ
แล้วจะก็ซื้อเอามองหาสิบก่อนบ่
ซื้อไม่ละ
พ่อแล้วบ่ เออพ่อต่อเออสาธุซะ อืม จังสิบริจกเงินตัวเองใส่
มันจะโบกเลย เคยโบกมันจะโบกอ่างแล้วมันจะปูน
เออ ปูนโบกอ่างหั่นแหละ ถ้าปูนบ่พอก็ซื้อแต่ปูนมาโบกอ่างหั่นแหละ มีอ่างก่ออ่าง
นี่สิขึ้นแล้วนะนี่กะ เบิดปูนี่ก็ขึ้นเลย
เด้อพี่น้องเอ้ยสำนี้แหละมือมือแรงมันแดดอ่อนแล้วก็ มันแข็งกับมือแรงต่อบ่ได้ก็ยันเป็นมืออื่นเพนไรจังสิได้ใส่ไม้นะ แต่มันแข็งก่อน
เอา เสียใหม่
ไปใส่ลังขอกลังคาจนเป็นมืออื่นไปเด้อพี่น้องเด้อ
มือแรงแรงเถอะ
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ
เถอะ เถอะมือแรงเขาไม่ต้องปล่อยเห็ดเนาะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายมอนเด้ออย่าลืมผักส่องสาลีตาแว่นยายสอนพาเพลินสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบาย